สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดียายอ้วน
สวัสดีค่ะ
<laughs> กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้ว
คืนวันที่ 2 มกราคม 2568 ได้ยังกินแลง
อันปิ้งเนื้อหมู
ปิ้งซี้นหมู ปิ้งเนื้อหมู บ่าวเฒ่าบ่ได้ไปตลาดท่านผู้ชม
ปิ้งเนื้อหมู
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ที่ว่าซื้อไปนะ
อ๋อ ที่ซื้อซื้อหมูไปยายจอย
เออ เออ
ก็เลยปิ้งหมู
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู กินข้าวแลง
กินแล้ว
ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากะ ปุระเจ้เพิ่นไอ้แกงอ่อมเนื้อ
แม่แตน
แกงอ่อมเนื้อกะ
เออ
บ่าวเฒ่าเอาปลาหวาน ปลาหวานไปปิ้งนำ
เออ ปลาหวาน ปลาหวานมาทำกินแซ่บเลย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
พี่ชายท่านผู้ชม พี่ชายที่อยู่วานอนบ่นะ
วานอน
วานอนที่ไปเยี่ยมเพิ่นที่เพิ่นบ่สบายนั่นแหละ ก่อนปีใหม่ เพิ่นมายาม เพิ่นมายามท่านผู้ชม พี่ชายที่เพิ่นบ่สบายที่บ่าวเฒ่าเคยไปเยี่ยมเพิ่นอยู่วานอนน่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ไคแน่ เพิ่นดีขึ้นแล้ว อ้วน
นี่เรียกว่าตาเดือนใจ
เออ อ้วน เพิ่นมากับลูกเพิ่นมาเยี่ยม
ล้มพุ่งนะที่ว่าซั่น
เออ
จอยว่า ตุ้มอ้วนว่า
เออ เพิ่นมาเยี่ยมท่านผู้ชม เพิ่นมาเยี่ยมแล้วเพิ่นก็เอาของแห้งปลาแห้งมาให้พี่น้อง โอ้ ยายอ้วนฝันแม่นเนาะ
แม่น
มารอบนี้ โอ้ นอนอยู่เฮียนหลังกันฝันแม่นเนาะเฮียนยายจอยเนาะ
แม่น เออ
เออ ท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ ลงให้เอฟซีมื้อเช้าก็ย้ำให้เด้ ลงให้ คืนวันที่ 1 เนาะ
แม่น
คืนวันที่ 1 มกรานะครับ ลงให้ความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่า ฝันว่าผู้เฒ่าที่เสียชีวิต
แม่น
กลับขึ้นมา เพิ่นมาถามหาบ้านเลขที่บ่
เป็นบ้านเลขที่อัน 970 บ่ว่าซั่น ทับ 62 บ่
970/62 โอ้ เนาะ ท่านผู้ชมนี่ ตัดให้คือ 970 ตัด 97 90 70 90 มาตรงๆ ท่านผู้ชม โอ้ ต้นปีฝันแม่นแล้วตัวนี้
แม่นนะ
เออ
ผู้เฒ่าพร้อม
ผู้เฒ่าแม่นบ่
แม่น
ผู้เฒ่าก็เก่าอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แล้วผู้เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้ว
เออ ผู้เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้ว
โอ้ย 90 เนาะ
แม่น
เพิ่นเข้ามานั่งเล่น ท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นนอน เพิ่นจะไปนอนเป็นหมู่ยายจอยให้เก่า
อันนั้นมันเล่นก่อน เดี๋ยวมันจังสิเมีย
เอามานั่งเล่นพี้ก่อน ธรรมดาเพิ่นก็นอนอยู่นี่นำบ่าวเฒ่าแหละท่านผู้ชม
ธรรมดา นอน นอนพี่
เพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะ ตะกี้เพิ่นก็มานอน แต่ว่าช่วงนี้พี่สาวยายจอย พี่เขยเพิ่นบ่สบาย เพิ่นเลยให้นอนเป็นหมู่ หาเป็นหยังก็จะได้เป็นหมู่กัน เพราะว่าพี่เขยเพิ่นก็ป่วย
แม่น มื้อนี้ไปฉีดยาเด้
ไปฉีดยาบ่ ตอนแลงบ่
โอ้ย ไปแต่มื้อเช้ามาเที่ยง
ออกไปฉีดยา เอ้า เพิ่นว่าไข้แน่เพิ่นออกไป เอาก็สร้างเพิ่น
กระทางเพิ่น
เพราะว่าก็บ่อยากให้เพิ่นออกไปอยากให้เพิ่นพักผ่อนนะท่านผู้ชม
เพราะว่ายามมื้อคืนขาอ่อนนะ
ยามคืนขาอ่อน
ได้เอิ้นเมียพาจูงไป
เอานะครับพาคุยกับพี่สาวเพิ่นว่าเลยถามเอ้ามื้อนี้นอนไสนึกว่าเพิ่นจะมานอนนี่นอนเอาฝันเอาดีๆงวดวันที่17มกราคม2568หาได้โชคมีไผได้โชคนำยายอ้วนบ่ท่านผู้ชม 90เอานะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมมาฟังนะครับอาจารย์สังเพิ่นว่าจะให้ต่องวดเลยเพิ่นให้วิ่งให้เด่น9กับ0นี่ครับจับคู่เพิ่นเด่นให้คู่เดียว05แต่ว่าตัวนี้ก็มา90มา09ของอาจารย์สังนะครับเพิ่นจะให้ต่องวดเพิ่นนัดคืนนี้นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะลงให้เช้าวันที่3มกราคม2568เพราะว่ามันจะดึก <laughs> มันจะดึกยายอ้วนเพิ่นเขามานั่งเล่นน้ำก็เลยถามว่าจะนอนนี่บ่บ่มาผู้ใดย่ามนอนจึงจะไปนอนเป็นหมู่ยายจอย
นั่นหลานไปนอนตรงนั้น
หลานไปนอนทงหน้า
บ่จอยแล้วบ่มีหมู่
บ่มีหมู่เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปกินข้าวก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าจะทายไอ้กินแต่ข้าว FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยเบื่อบ่าวเฒ่าสั่นเปิดมาเจอแต่กินข้าว <laughs> พอดีเลยมาทายยายอ้วนนี่แหละท่านผู้ชมก็ขอบคุณเพิ่นบ่เป็นหยังนะครับที่เบิ่งที่แย่งกันขอบคุณเพิ่นที่ติชมมานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ FC นะเพิ่นยังเบิ่งอยู่นะครับผมเอาไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจังมาฟังนะครับอาจารย์สังจะให้ต่องวดเลยไม่ต้องรอของยายอ้วนรอก่อนหายายอ้วนฝันมีผู้ใดได้โชคนำยายอ้วนบ่ท่านผู้ชม <laughs> จะกลับบ้านไว้อยู่บ่
ก็บ่ล่ะ
อยู่ซะก่อน
อยู่จักก่อน
บ่ยากดอกคันมือกลับจะไปส่งบ้านดอก
บ่นั่นบ่ยากดอกเนาะ
บ่ยากเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปกินก่อนจังมาฟังไปกินข้าวก่อนท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับคืนวันที่2มกราคม2568นะครับผมนั่งคุยกับยายอ้วนบ่าวเฒ่ากับเพิ่งไปกินข้าวบ้านเจลอตเตอรี่เพิ่งมานะครับท่านผู้ชมอสังนะครับเพิ่นว่าจะปล่อยต่องวดเลยนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณจะ3 ทุ่มแล้วนะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่3มกราคม2568 เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับงวดต้นปีนะครับ905นะครับเป็นตัวเด่นตัวเน้นเลข905นะครับ05 90นะครับมา9009นะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นคักคือ 05 นะครับท่านผู้ชม เอาอาจารย์อยู่ในสาย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับพวกเราครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามหวยรัฐบาลจากผมนะครับเด้อ
ครับ ครับ
เป็นแนวทางวันนี้ผมก็มีมาคือเก่าเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมก็ดีใจครับ เมื่อกี้นี้ทำความสำเร็จให้พี่น้องได้ ครับวันนี้ผม
งวดแรกของปี 68ถือว่า
ครับ
ประเดิมงวดแรกถือว่าเดินดีเนาะอาจารย์เนาะ
ประเดิมงวดแรกคือได้ตามความคิดอยู่ครับ
ครับผม
มื้อนี้ผมลงไปก็คือเก่าเด้อครับเด้อเป็นแนวทาง
ครับ
เฮาชื่นชอบเฮาค่อยๆจัดบ่มักเข้ามาผ่าน ก็ลงหางเดียวเนาะ พี่น้อง
ครับ
ไปก่อน รอบโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง เพื่อความมั่นใจขึ้น ก็เก่าเหมือนเดิม
งวดวันที่ 17 มกราคม 68 ได้ท่านผู้ชมเด้อ โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาเน้นย้ำให้อีกรอบมันมาครับผม
ครับมาย้ำอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้เอาไปก่อนครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
ว่างเลยเนาะบ่เฒ่าเนาะ
เลยครับผม
ว่างเลยบอกคือจังใด
ครับตัววิ่งตัวเด่นก้อนบอลิ จัดลงให้เลย
จัดลงไปเลยครับ
ครับ
ตัววิ่งก็มีครับ
วิ่ง
วิ่งเก้าครับ
เก้ามาอีกบ่ครับผม
ครับ
งวด
792เด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
792
ครับ
โอ้
นี่ล่ะ
งวดที่แล้วเลขวิ่ง9กับ0นี่มานำกันคักเนาะ
ครับวิ่งเก้ากับศูนย์มานำกันได้ครับ
เอาไปหาง
รอ
แรกก่อน797ตัวไหนครับ
792ครับ
792
ครับ
ครับผม
ตัดออกเลยบ่าวเฒ่า 79 72 92
ครับ
นี่ล่ะ
92 79 72
ครับ ครับ
นะครับ
พี่น้องมักค่อยๆพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องนะ
หามักกับไปหา
ผมลงไปผมก็มีความมั่นใจคือเก่าครับ
สั่งจอง ให้เน้นเลยบ่ให้เน้นให้วงเลยบ่หรือรอก่อน
เน้นไป92เลยครับ
เน้นไป 92ยังขั้นในวงมันบ่ให้ขีดไว้ก่อน
ครับ ยังท่านได้วงขีดไว้ก่อนครับ
ขีดไว้ก่อนเด่นที่ 92
โค้งสุดท้ายตั้งแต่วงให้ครับ
โอ้งวดเมื่อกี้92กระดังคักเด้ ห่างหน้าเป็น 9009
ครับ มันมาอยู่ครับ92มันมาทั้งกลางทั้งหน้า
ครับ
มันเป็น209ครับ
ครับ เอาท่านผู้ชม นะครับเป็นหน้าทางนะครับหามาเข้ากับไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งไว้นะครับ792นะเพื่อมารางวัล
เมื่อกี้นี่แน่เนาะบ่เฒ่าเนาะ
อันนี้ครับ
อันเมื่อกี้ที่ผมฝันว่าฝันเกี่ยวเราถือกับล็อกพอดีเนาะ ฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มหมูมาศูนย์ในกันผู้เฒ่าเลยเขียนเลข90ให้เนาะ
ครับ
โอ้นี่วะ
<laughs> เอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม นะครับ อาจารย์สังอยู่ในสายงวดที่ผ่านมานะครับ90 มา 09 นะครับท่านผู้ชม 90 มา 09 นะครับ ตัวเน้นเพิ่นคือ 05 แต่ว่า 3 ตัวเพิ่นเน้นชุดนี้ <coughs> นะครับ เลขวิ่งเลขเด่น 9 กับ 0 มานำกันมาทั้ง 9 มาทั้ง 0 ท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ 17 มกราคม 2568 นะเพิ่นให้มาแล้วนะครับ เด่น 9 ป่ะครับอาจารย์
ครับผม พี่น้องมามักนี่ก็หาเลขมาจับใส่เลขเก้าเลยนะครับเด้อ
ครับ
ผมมั่นใจครับ เก้ามาอีกครับ
สามตัว 792
ครับ 792 ครับ
กะตัดมากับ 92 79 72
ครับ
ตอนเน้นๆให้ไปหาหยิบหาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เลยก็คือ 92
92 ครับ
สามตัวก็หาไว้ท่านผู้ชม 792 นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
ผมไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ผมคิดว่ามาอีกครับ
ครับผม
ผมมั่นใจว่าต้องมาอีก
นะครับ รอนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ จะมีให้อีกหนึ่งหางบ่ครับผม
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม
คอมเมนต์เป็นกำลังใจคือเก่านะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำครับ
ครับผม 92 นี่มั่นใจเลยบ่ครับนี่
ครับผม
ถือว่าเป็นเซียนของแท้ เซียนตัวจริงท่านผู้ชม ออกปุ๊บปล่อยปั๊บนะครับ บ่ต้องให้รอโดน ให้ก่อนได้เลย
พี่น้องรอเลยครับ
ต้นปีท่านผู้ชมของอาจารย์สังนี่จะถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถึงจับคู่ ถ้าจับคู่ไม่เข้า เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดี ต้นปี จะมาแผ่วแน่คือช่วงปีที่แล้ว จะแผ่วช่วงปลายปีนะครับ เห็นไหมครับ ต้นปีกลับขึ้นมา ก็ถือว่างวดแรกของปีก็เดินดี 90 มา 09 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอา
ปีนี้ละพี่น้องจะบ่ให้ขาดห่างหายกันไปครับ ผมมั่นใจปีนี้ครับ
ให้ได้เฮสู่งวดได้เด้ออาจารย์
ครับ เพราะว่ามั่นใจปีนี้ เพราะปีนี้เป็นปีที่ผมเข้าสมาธิเต็มที่ครับ
ครับ เอานะครับ ก็ถือว่าแม่นของอาจารย์เพิ่นอยู่นะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ท่านผู้ชม ก็เขาหลายอาจารย์หลายเซียนหลายท่านนะครับ หลายปู่ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาถือว่าเขาหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากให้ถูกทุกอาจารย์ทุกเซียน ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นนะครับ
ครับ แม่นทุกอาจารย์
แม่นทุกอาจารย์นะครับ ให้กำลังใจเพิ่นได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดเข้าเฮาก็ชื่นชม งวดไม่เข้าเราก็ให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์สุภาพ คอมเมนต์ให้เกียรติกันนะครับ ให้เกียรติอาจารย์ ให้เกียรติปู่ ให้เกียรติเซียน แต่ว่าถ้าว่าบ่าวเฒ่าได้ท่านผู้ชม แต่ว่าปู่อาจารย์เซียนนะครับเนาะ คอมเมนต์ให้เกียรตินะครับ เพิ่นก็อยากให้ถูกทุกเซียนทุกอาจารย์ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์สังครับผม
ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับ
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคู่ทุกคนมีโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ นะครับผม นะครับ ขอบคุณอาจารย์สังท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นก็ว่าลงให้เอฟซีต่องวดเลยนะครับ เพิ่นจะมีให้อีกรอบโค้งสุดท้ายอีกหางหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ ของเพิ่นจะมีสองหางนะครับ สามตัวจะมีสองหางท่านผู้ชม สองชุดนะครับ ชุดสามตัวจะมีสองชุด แล้วเพิ่นก็จะเด่นจะเน้นให้ต่องวดคือ 792 เน้นคักๆ คือ 92 นะครับ 79 72 ตัวรองนะครับ หาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ให้เข้ากันหลายสำนักหลายเซียนหลายอาจารย์ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะครับ ผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อนะครับท่านผู้ชม ขออวยพรให้เอฟซีหรือท่านผู้ชมที่กำลังเดินทางกลับไปสู่การสู่งานต่อกรุงเทพฯ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ